ฮะ คือหลายคนจะรู้สึกว่าในซีซั่นที่แล้วเนี่ยการเรียงตัวของเงินมันแปลกๆ
ใช่ มันตั้งแต่ยี่ห้าห้าสิบเจ็ดห้าร้อยแล้วกระโดดไปร้อยห้าสิบเลย <laughs> เนี่ย
นะ
อืม
อันนั้นอันนั้นน่าจะเป็นใช้อาการแบบไต่บันไดเสร็จปั๊บแล้วก็กระชากมันขึ้นไปนะฮะ
เออ นะ
ซีซั่นนี้เลยแก้ตัวฮะเงินไม่ได้ดีเงินเรียงแบบปกติชาวบ้านแล้วนะฮะ
เออ ดีแล้วดีแล้ว
แต่เพิ่มเป็นเจ็ดหมวดต่อรอบ
ฮะ <laughs> เฮ้ยเจ็ดหัวจริงเหรอ กูตายแล้วบ้าบอคนละครั้ง
เอาง่ายๆฮะ กะให้เล่นอย่างนี้นานๆให้มันสมกับว่ารายการชั่วโมงหนึ่งอะ
<laughs> เออ นะ ก็คือปกติที่ ยู เค เนี่ยเขาเล่นกันสามรอบ อะคือสองรอบเวลาเหลือเล่นสามรอบเลยละกัน
อืม
<laughs> ก็คือธรรมดาสอง
ปรากฏไป
double หนึ่ง
ปรากฏไปมาพอสามรอบเวลาเหลืออีก
อืม นะ
เพิ่มเป็นเจ็ดหมวดไปเลยแล้วกันนะฮะ
รายการจะได้ดูแบบเออดูมีอะไรตื่นเต้นกระชับกระชับหน่อย และที่สำคัญนะฉากรายการนี้ก็คือแบบโอ้บิ๊กจีเพิ่มลูกเล่นฉากเพิ่ม แอล อี ดี ที่เป็นลวดลายข้างหลังนี่เพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็ยัด sound effect เต็มที่เลยค่ะ <laughs> เออ คือใครเลือกอะไรมาปั๊บเวลามันปกติคำใบ้มันจะซูมขึ้นมาใช่ปะ <laughs> มันมีเสียงด้วยน่ะ
อืม
เสียงลมผ่านอ่ะ เออ
โอ้ย อันนั้นคือการยัด sound effect เนี่ยบางทีมันก็ดี
ใช่
แต่ยัดจนรำคาญก็มีเหมือนกัน
อืมเฮ้ยแต่ที่เขาก็
อย่างเช่น
อ่าเช่น
อย่างเช่น ตุรกี
ทำไมอ่ะ
ยัด sound ซะจากรายการจาก Jeopardy! จากรายการ quiz show ตอบคำถาม อย่างมีมือขัดอย่าง Jeopardy! แม่งยัดซะกลายเป็นวาไรตี้ quiz show ในทันที
เออ <laughs> งง งงตาแตกนะครับ <laughs> อ้าว นะ แล้วก็มี แล้วก็มี sound effect ตอนที่คนเขากดปุ่ม เออ ใครกดปุ่มต่อบัตรก็จะมีเสียงตุดุ้งเหมือนเปิดเสียงเดียวกับเปิด
อืม
Final Jeopardy อ่ะ มีตุดุ้งขึ้นมานะครับ แล้วก็มีช่วงที่ลงเดิมพันนะครับ มีการมีฉากที่เป็นดิมไฟแล้วก็ให้คน ให้คนเขาลงเดิมพันด้วย เออ ผมบอกเลยนะ เพิ่มความ ยู เค มากกว่าเดิมอีก
อืม
<laughs> นะ
ยู เค แกชอบเล่นใหญ่
ผมไม่ ผมไม่รู้มัน มันเล่นใหญ่ไหมอะแต่ว่า ยู เค มาอย่างเงี้ย <laughs> คือว่า ยู เค มันค่อนข้างจะอะไรแบบเนี้ย มันแบบต้องมีพิธีรีตองแบบเปิด อ้าว เรามาเริ่มกันเลยครับ เทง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  <laughs> เออ อะไรก็ว่าไป ซึ่งว่า ยู เค อาจจะถูกจริตบางประเทศบ้าง ไม่ถูกจริตบางประเทศบ้างก็แล้วแต่กันไปนะฮะ เออ